สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะเดี๋ยววันนี้แอดจะพาไปชมไร่สตรอเบอรี่ที่ใหญ่ที่สุด ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะนะวันนี้ จะพาเพื่อนๆมาชมไร่นะไร่ที่ใหญ่ที่สุดเป็นไร่สตรอเบอรี่นะคะนะตอนนี้ก็มี นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาแล้วนะคะนะช่วงนี้สตรอเบอรี่ก็เริ่มออกนะคะการปลูกสตรอเบอรี่เขา จะปลูกในถุงนะคะในถุงแล้วก็เจาะให้ลงไปข้างล่างนะคะ เจาะให้ลงไปข้างล่างเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมนะคะไร่สตรอเบอรี่นะคะ ไร่สตรอเบอรี่ที่ใหญ่ที่สุด ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะตอนนี้แอดอยู่ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ นะเดี๋ยววันนี้จะพาชมไร่สตรอเบอรี่ แล้วเราจะไปเก็บสตรอเบอรี่ในสวนกันเลยนะคะ เดี๋ยวพาเก็บสตรอเบอรี่ มีไหม โอ้โหเดี๋ยวพาไปนะพาไปชม พาไปชมเขาเก็บสตรอเบอรี่กันตรงไหนบ้าง โอ้โหนี่กำลังสุกเลย นี่ได้แล้วสตรอเบอรี่นะคะได้แล้ว เห็นไหมคะสตรอเบอรี่ เป็นไร่สตรอเบอรี่ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ตอนเช้าๆนะคะตอนนี้เรามาดูบรรยากาศ โหมีไหมคะ เดี๋ยวลองดูซิ มีไหมคะ เก็บแล้วใช่ไหม ขอภาพหน่อย น่ารักมากเลย
ค่ะ
กำลังเก็บสตรอเบอรี่นะคะ ใช้กรรไกรใช่ไหมคะ
ค่ะ
เจ้าของเขาให้ใช้กรรไกรใช่ไหมเอามาเพื่อไม่ให้ช้ำเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวดูเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ ไหนไหนขอดูแป๊บหนึ่ง
ค่ะ นี่ค่ะ
อ่าใช้กรรไกรตัดนะคะ เพื่อไม่ให้ช้ำนะคะ ค่ะ สวยมากเลยนะคะกำลังออกนะคะ อันนี้เป็นถุงนะคะปลูกใส่ถุง แล้วก็เจาะก้นถุงให้ลงไปในดินนะคะ แล้วทำเป็นร่องแบบนี้
มันสวยเลยนะ
สวยมากเลยนะคะ ไหนเอ่ย
นี่ค่ะ
โอ้โห สวยมากเลยเจอแล้ว
ค่ะ
ค่ะ ตัดเลยเห็นไหมจะไม่ช้ำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะทำให้สตรอเบอรี่เราสีสวยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพาชม นะคะ บรรยากาศเป็นไงบ้างคะ สวยไหม
สวยค่ะสวยมากเลย
สวยมากเลยเนาะ กว้างใหญ่เพิ่งมาหรือเปล่าคะ
ค่ะ
อยู่จังหวัดไหนคะเนี่ย
อยู่อุทัย
อุทัยธานี โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ
วันหลังไปเที่ยวนะคะที่ก็ไม่แพ้ที่นี่หรอก
ค่ะ เก็บเองใช่ไหม เก็บเองใช่ไหม
หนูแล้ว
เก็บเก็บสตรอเบอรี่เอง
อ๋อไม่เก็บ <laughs> ไม่ชอบ
มาชมนะคะ ค่ะ บางคนก็เก็บเอง บางคนก็ มาชมนะคะ ถ้าเก็บเองเราก็จะได้บรรยากาศการเก็บสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวแวะไปชม
เร็วๆลูกไอ้ลูก ด้วยมือ
ด้านโน้นเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ
ค่ะ